บ้านเกิดถิ่นกำเนิดทีมงานหมอลำใจเกินร้อย บัดนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำเข้าสู่บรรยากาศความสุขความบันเทิง นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เชิญครับ
ทุกท่านที่เคารพครับ ในค่ำคืนอันแสนวิเศษนี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พร้อมทั้งน้อมรำลึกถึงคุณของแผ่นดิน และหลักธรรมคำสอนอันประเสริฐในพระพุทธศาสนาที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยมาช้านาน พี่น้องที่รักทุกท่าน คณะหมอลำใจเกินร้อย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา พวกเราได้รับความรัก ความเมตตา และแรงสนับสนุนจากทุกท่านอย่างล้นหลาม จนทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้อย่างสง่างาม มิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำทุกท่าน ท่านคือแสงสว่างในชีวิตของพวกเรา เปรียบดั่งดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างในยามรุ่งอรุณ ให้พลังและความหวังแก่พวกเราในทุกย่างก้าว ความรักและกำลังใจของท่านคือพลังที่ทำให้คณะหมอลำใจเกินร้อยได้ก้าวข้ามทุกอุปสรรค จนสามารถครองใจผู้คนทั่วทั้งประเทศ ในปีที่ 9 นี้ พวกเราขอตั้งปณิธานว่าจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบแทนความรักของทุกท่าน เราจะร่วมกันสร้างแสงแรกของวันใหม่ให้วงการหมอลำของไทย ด้วยการผสมผสานศิลปะดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย เพื่อสืบสานและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทย พี่น้องที่รักทุกท่าน ขอเชิญท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหมอลำไทยไปด้วยกัน ตลอดทุกงานการแสดงในฤดูกาลนี้ เราสัญญาว่าจะมอบความสุข ความบันเทิง และความประทับใจให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่เกินร้อย และบัดนี้ ขอเชิญทุกท่านดื่มด่ำไปกับการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย ในค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์นี้
ณ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ยังมีโบราณสถานอันเรืองรอง ชื่อว่าเป็นศาสนสถาน บูชาองค์พระศิวะมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงส่งที่สุดในศาสนาฮินดู โดยจำลองดุจดั่งทิพย์วิมาน ที่ประทับพระศิวะบนเทือกเขาไกรลาส ปราสาทเขาพนมรุ้ง เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก คือปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่อง 15 ประตูทั้ง 15 ประตู และเชื่อกันว่า ผู้ใดได้พบเจอกับปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่อง 15 ประตูปราสาท ซึ่งเปรียบดังแสงที่ชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และนำพาความรุ่งโรจน์สู่ชีวิตของผู้ที่พบเจอ โอม นมะศิวายะ ขอพรบารมีขององค์พระศิวะมหาเทพ จงดลบันดาลให้มวลมหาประชาท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุข สมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด โอม
วันทนาขึ้นวางเสียง ฝูงข้าภาคเพียรเวียนทนมบูชา องค์พระศิวะ เทพมหาของข้าบูชาเป็นอาจิณ
ก่อนประนมดุจดวงปทุม คีรินทรวาดฟ้อนนวยนา ถวายเจ้า องค์ศิวา เอ๋ยดอกปทุม ผู้ทรงฤทธา บารมี ผู้มิ่งสี บวรกา ช้านาน ตราบสมัย เอ๋ย บูชา ว่านา พนมรุ้ง นามเรียกหา ศาสนาสถานขอ พยงจรี แววเสียงลอยลมมนต์ขยมบูชา มหาศิวาลัยน้อมเอาไว้กราบกรานเนิ่นนานนา อัญชุลีเหนือเสียนทิสาอาคเนพนมยงวนเวียนข้าน้อยบูชาอาศิรนาคกรรมรำร้องบุญญาองค์มหาพระศิวามหาบารมีข้าน้อมอัญชุลี ว่าขอไหว้ขอ
ปวงขยมจะเรียงส่งเสียง สั่นละนา สำเนียงวอนขอ พระศิวาเจ้า ผู้แฝงเฝ้าฤทธา พาดาพนมรุ้งคุ้มภัย ปวงข้าประนมวอนใส ทำไม แนบพระไทยที่แสนศรัทธา ใจเกินร้อยนำพา บรรดามวลจะเรียงขยมบูชา พรจงช่วยรักษา ประชาขอจงสุขสรานร่มเย็น เมื่อ ถวายพระพรขึ้นลง จงสมประสงค์บูชาลงให้สมหมายหมอลำใจเกินร้อยทั่วทีมงานทั้งหญิงชาย ต่างมาดหมายบูชาวังน้ำท่วม แก้วแก้วใสพราวมณีช่างสุดสีบารมีแม่จำรายทั่วทีมันทำไมแม้รำเรียงราย ขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี ขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี
ตราบใดไม่สิ้นแสงสุริยันและจันทรา ตราบนั้นศรัทธาพระศิวะเจ้าไม่เสื่อมคลาย ตราบใดที่เหมันต์ คิมหันต์ วสานวนเวียน ตราบนั้นพนมรุ้งยังตระหง่าน ณ ดินแดนนี้